ตัวจริงโอ้โหคนดูฮะให้ตายแต่ว่าผมแอบตรงนี้ยังเห็นอีกเหรอพี่กำลังจะตกครับน้องชายได้โปรดน้องชายช่วยเหลือพี่ <laughs> ดึงขึ้นไปทีน้องดึงขึ้นไปที ดึงโอเคน้องชายช่วยเหลือเราโดยการดึงเราขึ้นมานะครับผมตอนนี้พี่ชายขึ้นมาแล้วน้องชายพี่ชายขึ้นมาแล้วนะครับผมขอบคุณมากช่วยชีวิตพี่ไว้ว่าแต่เองมารออัปเดตใหม่อย่างนั้นเหรอพี่ชายก็มารอเหมือนกันและซึ่งตอนนี้ก็ดูฮะจะมีการอัปเดตในส่วนของ Toilet Tower Defense นะของมันก็ดูที่รอมานานเกือบเดือน2อาทิตย์ไปก็ดู2อาทิตย์กว่าเลยนะครับผมและซึ่งตอนนี้กาจะอัปเดตก็คือ อีก5ชั่วโมงเนาะถือว่าเริ่มจะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับผมก็ดูซึ่งเรารอมานานก็อ่ะแล้วโอเคน้องชายจะมารอเหมือนกันนะน้องชายแต่ว่าอีก5ชั่วโมงนะน้องชายจะรอที่นี่จริงอย่างนั้นเหรอน้องชายอยากได้ตัวอะไรน้องชายเนี่ยเราก็เจอกันแล้วพี่จะให้สักตัวกันแล้วกันนะครับน้องพี่จะให้เองสักตัวกันแล้วกันบอกมาอยากได้ตัวอะไรเย้โอเคน้องชายดีใจน้องชายดีใจน้องชายกระโดดดีใจเชฟโอ้โหไม่ก็น้องชายพี่ชายก็ยังไม่มีเชฟเลยนะครับน้องพี่ชายยังไม่มีเชฟเลยเว้ยแพงไปครับน้องชายพี่ยังไม่มีเชฟเลยน้องชายดูดิเชฟพี่ยังไม่มีเลยนะครับน้องพี่ก็ให้เองไม่ได้หรอกวะ ขอกอดเหรอกอดแจกพี่ชายคนนี้ มากอดกันนะได้อะพี่อาจจะเขินหน่อยนะน้องชายแหมไอ้ เก่าอกไม่พี่ไม่มาจบแล้วน้องชายก๊อตเก่าอ่ะเกินฟรีเลยก็ดู เกินฟรีเลยหาก๊อตเก่าราคา 2,225 นะครับผมก็ดูฮะก็จัดให้น้องชายเราเลยก็แล้วกันนะครับผมเอาไปเลยครับน้องชายวันหลังก็พิมพ์ไม่ถูกน้องชายกอดแต่ไม่กอดนะน้องไม่ใช่กอดพี่ก็เขินฟรีอ่ะพี่เขินฟรีเลยครับน้องแม่อายก็ตัวจริงเย่ไม่เป็นไรครับน้องชายซึ่งเดี๋ยวเราจะมารอในส่วนของ อัปเดตแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่4ชั่วโมง50กว่านาทีแล้วนะครับผมฮะเดี๋ยวเราจะรอเขาดาวกันเลยนะครับผมก็ดูฮะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะและซึ่งตอนนี้ Toilet Tower Defense อัปเดตแล้วแต่ตอนนี้เวลาก็คือ ตี 2:35คุณดูฮะ ช้าไปนิดนึงนะครับผมปกติมันอัพเที่ยงคืนแต่ว่าติดธุระก็เลยมาไม่ทันตอน reaction นับเขาดาวก็ติดตอนต้องมาเขาดาวช่วยกันดูฮะ ไม่ทันแต่เรามาดูก่อนสิว่ารอบนี้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับผมฮะ มีเล้งเอเลนนะครับผมฮะแล้วก็ตัวละครใหม่2ตัวเป็น mythic 1ตัวแล้วก็ exclusive อีก1ตัวครับผมแล้วก็ booster ง่ายๆเลยคือ DJ T-Man นั้นเอาออกแล้วนั่นเองครับผมคุณดูฮะซึ่งบอกเลยว่าราคาน่าจะแพงขึ้นนะคุณดูสำหรับ DJ T-Man นะครับผมน่าจะแสน up แล้วตอนนี้คุณดูแต่เนื่องจากว่าเรามีแค่800คุณดู800โกไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับผมคุณดูฮะเฮ้ยนี่ไงคุณดูแรงโคตรเท่แล้วก็อย่าบอกเลยตัวใหม่ที่เป็นเพื่อนของเราหรือเปล่าคุณดูฮะใช่ไหมคุณดูน่าสนใจเรามาลองดูเลยฮะเป็นครั้งแรกที่ มีฝั่ง Toilet นั้นมาอยู่ข้างเรานะครับผมตัวละครราคา399 Robux ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะคุณดูราคาใช้ได้เลยเป็นแบบ movie ก็ ประมาณแบบพวก Spider TV ใช่ไหมคุณดูฮะประมาณนั้นเลยนะครับผมโอเคอันดับแรกขอซื้อก่อนเลยกันแล้วกันนะครับผมคุณดูฮะ จะเก่งไม่เก่งไม่รู้ที่รู้ก็คือน่าสนใจนะครับผมอยากเห็นว่าการโจมตีของเขาเป็นยังไงแล้วก็แต่เดี๋ยวก่อนนะเราไม่ได้ใส่ตัวนี้มานี่นาคุณดูมัน bug เหรอ <laughs> มัน bug เป็น Merge เหรอโอเคขออนุญาตใส่ใหม่นะ ตกใจหมดเลยนึกว่าซื้อได้ตัว Merge Cameraman มานะครับผมนี่โวยนะคุณดูถ้าเกิดได้มา Merge Cameraman มาเนี่ยเศร้าเลยต่อมาเรามาดูในส่วนของ rank กันเลยครับผมฮะว่า rank เป็นยังไงนะครับผมคุณดูฮะและซึ่งในส่วนของ rank จะเป็น rank แบบ endless นะครับผมคุณดูฮะก็แต่ผมไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะคุณดูฮะเป็นเริ่มมีการปรับเป็น rank นะโอ้โหคุณดูงั้นแปลว่าเขาก็น่าจะลงกันถี่ขึ้นนะครับผมคุณดูใช่ไหมน่าจะลงกันถี่ขึ้นนะฮะนี้ตอนนี้เราอยู่ในrank red หรือว่า rank แรกนะผมก็คือผู้ไร้ rank นั่นเองครับผมฮะอ่ะประมาณนั้นเลยซึ่ง Toilet God นะครับผมคุณดูฮะเจ้าแห่งโถส้วมนั่นเองครับผมฮะโถส้วมแห่งพระเจ้านั่นเองครับผมก็น่าสนใจซึ่งในส่วนของ perk ต้องปลดล็อกผ่าน rank ครับผมในส่วนของability ต้องใช้ rank ในการปลดนั่นเองครับผมคุณดูฮะซึ่ง ability ตอนนี้ก็มีเป็น skill และการ skill ตอนนี้ก็มีในส่วนของ2 skill ก็ rank 6ก็ได้ในส่วนของทุก wave จะ earn money 100นะผมก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็คือใช้ได้นะครับผมฮะในส่วนของ rank 10 นั้นก็ ดูในแผ่นโน้นน่าจะง่ายกว่าครับผมก็คือ extra money นะครับผม give your 100 เหรียญต่อ earn ทุกครั้งที่ผ่าน wave นะครับแต่พอ rank 10 rank ตันเมื่อไหร่นะครับผมคุณดูฮะก็ มันจะสามารถ teleport นะครับผมตัวที่อยู่ไกลนั้นกลับไปจุด spawn ได้คิดว่าน่าจะเป็น skill หรือเปล่าน่าจะเป็นการกดใช้หรือเปล่าอันนี้ก็ไว้ค่อยรอดูแล้วกันแต่ว่ามันคือ rank 10เนี่ยคุณดูฮะต้องเป็นแบบระดับ God Toilet นะครับผม perk ประมาณนี้ในส่วนของ rank นะผมยิ่งเมื่อไหร่ที่เราสามารถปลด rank เพิ่มได้ก็จะเพิ่มในส่วนของสล็อตหรืออะไรพวกนี้นะครับผมฮะจากปกติคือเราใส่ได้แค่15 ตัวนะผมก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะเป็น 16 17 ตัวตามที่เขาเขียนบอกไว้เลยซึ่งตอนนี้เรายังไม่มี rank เลยนะครับผมแต่ผมอยากรู้ว่า 5% ที่บวกตอน rank 2 rank หรือ rank เพิ่มเติมตรงนี้คืออะไรเพราะว่ากุญแจบังอยู่ตรงมันต้องปลดล็อกถึงจะรู้นะครับผมเหมือนเพิ่มเติมที่พอรู้ก็แบบว่าเหมือน rank 4นะครับก็คือพอจะได้ก็คือมันจะเพิ่ม100นะครับคุณดูฮะ100 เหรียญนะครับผมตอนเริ่มเกมก็ประมาณนั้นเลย และก็บอกกับอีกหนึ่งสล็อตด้วยนะครับผมโอ้อันนี้น่าสนใจนะ ในส่วนของ rank 10 ก็ตามนั้นเลยคุณดูฮะเป็น skill emergency ที่พอเดาได้ก็คือ เป็นการ teleport ตัวที่อยู่ไกลที่สุดนั้นกับจุดเริ่มต้นครับผมแต่ว่ามันมีบอกอยู่ก็แปลว่าone time use ก็แปลว่าในตานั้นเราใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับผมคุณดูก็เป็น skill นั่นเอง ในส่วนของ rank แล้วก็ perk แล้วก็ ability นั้นก็ประมาณนี้ครับผมคุณดูฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัวละครที่สุ่มกันเลยครับผมแต่ผมไม่ได้มีเหรียญสุ่มงั้นแปลว่าต้องซื้อสินะคุณดูแปลว่าต้องซื้อนะครับผมโอเค อยู่ตู้ไหนนะน่าจะออกไปตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนเลยนะครับผมฮะที่คืนตี 1แล้วมาสายไปนิดนึงงั้น เราไป trade plaza เพื่อไปซื้อตัวละครกันเลยครับผมฮะเพราะงั้นแล้วต้องใช้ gem อะต้องใช้ gem ซื้ออะไปกันครับผมโอ้โห3,500 gem เลยเหรอโคตรแพงคนดูราคาแพงมากสุดที่2,000โอเคได้อยู่คนดูนี้ ราคาถือว่าได้อยู่นะครับผมโอเค2,000หมดเลยอันไหนก็ได้มั้งผมว่า มันติด trade ทุกคนเลย นี่ล่ะโอเคได้แล้วนะครับผมสำหรับตัวละครใหม่เนาะเดี๋ยวเรามาทำการจัดทีมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผมกันดูฮะเหมือนว่าตัวใหม่มา slow เราไม่ต้องกินเลเซอร์ไปก็ได้ป่ะคนดูผมก็ไม่ได้นานแล้วผมก็จัดทีมไม่ถูกเหมือนกันนะครับผม ใจหนึ่งอยากเอามิวิ่งไปเพราะว่ามิวิ่งนั้น มันแบกไอ้แบบไนแมนได้โหดมากนะครับผมเกลือ <laughs> อันนี้เกลือนะครับผมนี่คนดูทีมนี้น่าจะได้อยู่ไหมคนดูฮะน่าจะได้อยู่มั้ง <laughs> น่าจะได้ไม่รู้อะลองดูแล้วกันนะครับผมสำหรับไนแมนนะโอ้ยมีการ buff ก็ต่ายด้วยคนดูฮะเป็น skill cooldown จาก 180 เป็น 30 วิมันลดไปเยอะจังวะคนดูลดไปเยอะจัดเลยแล้วก็ Toilet HQ มีการ rematch ใหม่นะครับผมโอเคเรามาลอง Toilet HQ แล้วกันแล้วก็เงาว่าเดี๋ยวเราไปลองดู Toilet HQ หน่อยละกันว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับด่านใหม่ วันนี้ไม่เจอน้องชายเล็กเลยว่ะคนดูรีวิวคนเดียวเงาๆเพราะว่าน้องชายเล็กก็จะนอนหมดแล้วก็จะตี 3แล้วครับผมคนดูมันจะตี 3แล้วนะครับผม <laughs> ถือว่า Nightmare มันปรับให้ยากขึ้นป่ะคนดูฮะไอ้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเห็นเขาว่าเขาจะปรับให้มันยากขึ้นเพราะว่าแบบเดิมมันนั้นมันง่ายเกินไปนะครับผมฮะเงา200เลยคนดูผมจำผิดผมนึกว่ามันได้300ตอนเริ่มเกมลืมหมดแล้วก็ดูไม่ได้เข้าเล่นนานนะครับผมโอเคอันดับแรกนั้น เราต้องรอมันนี่ก่อนในการเรียกตัวใหม่นะครับผมว่าตัวใหม่จะง่ายสุดแล้วตอนเนี้ยลุยเลยตัวใหม่ของฉันเงาว่าตีทีตี ตี สวยตีไปแต่ก็ไม่โหหลุดไปเยอะจังก็ดูหลุดไปเยอะจัดเลยถ้าเราเลือกมิววิ่งได้แล้วก็น่าจะปลอดภัยนะครับผมขอเถอะว่าไปป้อมจะเต้งแล้วก็ดูฮะสวยสวยตั้งเลยมิววิ่งฝากด้วย อึ๊บไหวปะไหวปะวิวไหวปะข้างหลังคิดว่าน่าจะไหวอยู่มั้งก็ดูฮะอึ๊บ อึ๊บฝากที ต้องอัพเพิ่มหรือเปล่าตอนนี้โอเคข้างหลังไหวตอนนี้ก็ขออนุญาตฟาร์มเงินชิวๆเลยก็แล้วกันนะครับผมเพื่อจะอัพตัวละครเนาะโอเคเวล 1,500 ระยะ 12คนดูฮะ cooldown 2นะครับผมแล้วก็ slow 50งั้นแปลว่ามัน slow แต่แรกเลยดีกว่าคนดูใช่ไหม slow แต่เลเวล1เลยนะครับผม อุ้ยดีนะนี่ดีนะ อัพเลยละกันแต่ว่า damage ไม่เพิ่มนะครับผมเพิ่มระยะมาแล้วก็ cooldown เหลือ 0.5 แล้วก็ slow เหมือนเดิมนะครับผมฮะตอนนี้ก็มีปืนออกมาข้างหนึ่งแล้วนะครับผมโอเค แต่วงกว้างนะแต่วงกว้างนะนี่ดีนะผมชอบนะคนดูโอเคเลยถือว่าโอเคเลย slow แต่เลเวลแรกนะครับผม 50% เลยนะเว้ยงับเป็นเวล3เลยตอนนี้เวล3ปุ๊บมีปืนออกมา2ข้างครับผมฮะยิงปืนคู่แบบจอห์นวิกนะครับผมคนดูคนดูยิงรัวมากเท่มากด้วยนะครับผมตอนนี้เท่มากเม็ดของเรานะฮะอันนี้เป็นตัวใหม่ในตอนใหม่เลยใช่ไหมคนดู damage ตอนนี้นะครับก็คือ 1,500 เท่าเดิมแล้วก็ระยะ 30 cooldown 0.25 แล้วก็ slow 50% เท่าเดิมแต่เลเวล4ปุ๊บจะมีการอัพ damage แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้ขออนุญาตฟาร์มชิวๆก่อนละกันนะครับผมฮะเวล4น่าจะบินได้เลยไหมคนดูมันจะมี jetpack เพิ่มเข้ามานะครับผม โอเคขออัพเงินเพิ่มเลยเอาล่ะตอนนี้เรามี 4,000 แล้วคนดูได้เวลาอัพเลยก็แล้วกันนะครับผมพออัพปุ๊บแล้วก็น่าจะมี jetpack แล้วก็บินจู่โจมใช่คนดูฮะบินขึ้นมาแล้วนะครับผมคนดูบินขึ้นมาแล้วนะครับผมสำหรับMerc Camerawoman นะครับผมอุ้ยอุ้ยได้นะได้นะคนดูเท่อยู่นะเท่อยู่นะครับผมโอเคมันโอเคเลยมันสามารถ slow ได้แหละคนดูฮะใช่ไหม มันย่อแต่มัน slow ได้แหละมันมีประโยชน์ดีนะครับผมคนดูแล้วประเด็นคือมันเท่ด้วยคนดูฮะเพิ่งรู้ได้เป็น woman นะเนี่ยเพิ่งรู้เป็นผู้หญิงนะเนี่ยดูไม่ออกเลย อัพไปเลเวล5เลยก็แล้วกันพออัพปุ๊บนะครับผมคนดูฮะจะมีเลเซอร์เพิ่มขึ้นมาที่หัวนะคนดูฮะก็ยิงจากหัวเลยนั่นเองครับผมเป็นลำแสงนะอุ้ยลำแสงสวยนะ Damage 7,500ระยะ 60 ก็ถือว่าไกลมากๆครับผมว่าครึ่ง map ได้นะก็ถือว่าเป็นวงกว้างอยู่นะครับผมฮะตั้งไว้กลาง map ของแบบนี้ก็น่าจะทั่วเลยนะครับผมผมว่าน่าจะไหวแหละคุณดูน่าจะไหวกับ Nightmare นะเนี่ยผมว่าแล้วต่อมาพี่ชายใหญ่อันใหม่ของเราครับผมคุณดูฮะก็คือเจ้าหมอนี่นั่นเองครับผมคุณดูมันจะมีพวกดีด้วยเหรอโอ้ยเอาว่าเจ๋งจ้าก็เป็นการยิงเลเซอร์แต่มันจะ move ด้วยนะครับผมฮะก็เหมือน spider อะไรพวกนี้เลยผมแล้วก็ส่ายหัวด้วยไม่ยืนเฉยด้วยนะครับผมฮะพี่แกส่ายหัว damage 2,000 ระยะ 30 cooldown 0.5 แล้วก็วิ่งนะระยะวิ่งก็คือ 4.5 นะครับผมฮะอัพเพิ่ม 4,500 ก็ถือว่าใช้ได้คุณดูราคานะครับผมราคาเรียกมัน 1,500 เลยนะอันนี้แต่ไม่รู้ว่าอัพตันได้กี่เวลนะครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่แกบุกถึงที่นะครับผมไล่ตอกก็ดูไล่ตอกแล้วครับผมไล่ตอก <laughs> ไล่ตอกพอไปเรื่อย2ปุ๊บเหมือนจะไม่เปลี่ยนฟอร์มแต่ว่า damage 4,500 ระยะ 40 ตีสู้ 0.3 โอ้โหแล้วก็ walk ระยะก็ 55 นะครับผมมันไล่ตอกอย่างเดียวคุณดูฮะมันไม่มีฟอร์มทางอะไรนอกจากยิงเลเซอร์กับไล่ตอกนะครับผมคุณดูอัพแล้วกันเหมือนจะแค่3เวลเองคุณดูฮะ Damage 8,000 ระยะ 50 ตีสู้ 0.2 แล้วก็ walk ระยะก็คือ 65 นะครับผมคุณดูฮะก็ เจ๋งแจ๋วใช้ได้นะครับผมแต่ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะไหวชิวกับในแมสแหละคุณดูฮะตอนนี้ดูพี่แกโจมตีแบบโคตรมีความสุขโยกหัวไปมานะครับผมเร็วลายเร็วที่สุดนะครับผมคนดูสุดเลยก็คือเอา2ตัวนี้มาคือไหวชิวเลยนะมัน slow แล้วก็ โอ้ยเอาเราเจอ Evil Web ด้วยเหรอคุณดูครับผม AFK ไว้นะครับผมโอ้โหอดเห็น Evil Web เลยเพิ่งเจอครั้งแรกด้วย ไม่ก็ได้ถือว่าโชคดีนะครับผมโชคดีแต่อยากเห็นนะเป็นยังไงเราไม่เคยเจอเลย โอ้โหคุณดูไม่น่า AFK เลยล่ะเรียบร้อยครับผมคุณดูฮะสำหรับในส่วนของการรีวิว2ตัวนี้นะก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่กว่าจะมานะครับผมแต่ก็ถือว่าโอเคแต่คาดหวังคูณ2แต่คูณ2ไม่ได้เจอนะครับผมเสียดายมากตอนนี้อยากจะเห็นมากเลยคูณ2เนี้ยตอนนี้ยังไม่รีแต่ผมอยากได้คุณดูอยากได้อัปเกรดเดียวแมนแต่ประเด็นคือเราแทบจะไม่เคยลงเลยนะฮะมันต้องแบบศึกษาเยอะใครที่แนะนำตัวละครที่สามารถช่วยในการลงได้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมคุณดูอ้าวว่าไงใครเนี่ยเฮ้อ้าวน้องชายเวลานี้ยังไม่นอนอีกเลยน้องว่าไงครับน้องชายน้องชายพี่ก็นอนดึกเกินนอนดึกเกินปิดเทอมผมติดตามพี่มานานแล้วโอเคครับน้องชายพูดอย่างนี้ก็เทกันหน่อยเดี๋ยววะน้องมาเทกันหน่อยสิครับน้องชายรีวิวตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราให้ตัวนี้น้องชายไปกันแล้วกันนะคุณดูว่าตัวใหม่นะครับผมฮะ ไหนๆเอ็กก็โชคดีเจอพี่แล้วอ่ะน้องชายตัวใหม่เงาหรือเปล่าน้องพี่ให้ครับน้องเงาไปเลยผมโดนบิดเฮ้ยเงาหรือเปล่า เอาไหมเงาไหมถ้าเอาก็เทไปเลยน้องชายอย่าขายแล้วแต่ในริกรู้สึกว่าจะมีคูณ2แต่เสียดายครับผมคูณ2ก็จะไม่ทันใช่ไหมคุณดูฮะถ้ามีคูณ2จะดีมากเลยคุณดูฮะอ้าว FC มาเต็มเลยแต่ว่าเหลือแค่ตัวเดียวตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก็แล้วกันคุณดูฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ฮะบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวว่ากะจะหาทีม ไปลงเอเลสนะคุณดูฮะไปแล้วครับผมบ๊ายบาย